สวัสดีครับช่างนัดนะครับ Nut Racing Channel ช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้อยู่กับ Nissan Sylphy นะเขาจะมาให้ผมแปลงไฟหรี่เป็น Daylight นะครับลองก่อนเปิดไฟก่อน ฮึบ นี่นะครับเปิดไฟหรี่นะ อันนี้เราเปิดไฟหรี่มันก็จะเป็นไฟหรี่อะแหละ เห็นไหมครับ ซึ่งเวลาเราเปิดไฟหรี่เนี่ยไฟท้ายมันก็จะติดด้วยเป็นปกติ เดี๋ยวเราจะแปลงนะครับให้ข้างหน้ามันติดตอนที่เรา สตาร์ทรถนะไม่ใช่ตอนไฟหรี่นะ ก็ ขออนุญาตนะครับอันนี้ผมคิดตังค์ลูกค้านะเพราะฉะนั้นคลิปที่จะสอนวิธีการทำเนี่ย ขอ ขอเป็น ในช่องสมาชิกแล้วกันนะโอเคนะแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแล้วก็วิธีการทำดูในช่องสมาชิกนะครับ กดย่าง โอเคติดแล้วตอนนี้ไฟติดแล้วนะเป็นอันใช้ได้ เห็นไหมครับให้เรา test นะ ข้างหลัง ไฟจะไม่ติดนะครับเพราะว่าเราใช้ on กุญแจเอานะครับเราไม่ได้เราไม่ได้บิดไฟเปิดไฟหรี่นะครับเห็นไหม นี่นะตามนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรา ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ Nissan Sylphy นะเปลี่ยนไฟหรี่เป็น Daylight นะครับสำหรับวิธีการทำเนี่ยขออนุญาตนะครับฝากเข้าไปรับชมใน ช่องสมาชิกนะครับสมาชิกหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็เข้าไปรับชมกันได้นะอ่ะแลกกันแลกกัน โอเค ไปแล้วครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับสวัสดีครับ